4 สิ่งที่ไม่ควรทำหลังทำ Relex Smile 1 สัปดาห์แรกคืออะไร เรามาฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community ค่ะ วันนี้จะมาขอเล่าถึง 4 สิ่งที่เราควรจะไม่ทำ 1 สัปดาห์หลังจากทำ Relex Smile นะคะ ไม่ที่ 1 ไม่โดนน้ำ เราห้ามโดนน้ำเลยนะคะ ยกเว้นยา น้ำที่ห้ามโดนอันได้แก่เหงื่อ การล้างหน้าหรือว่าการสระผมให้น้ำเข้าตาก็ต้องห้ามด้วยนะคะ ห้ามว่ายน้ำด้วยค่ะ ใน 1 สัปดาห์นี้เลี่ยงน้ำให้ได้เลยห้ามโดนนะคะ ไม่ที่ 2 ค่ะ ก็คือห้ามการโดนฝุ่นลม การโดนฝุ่นลมในช่วง 1 สัปดาห์แรกอาจจะทำให้เกิดการอักเสบได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลี่ยงฝุ่นลมให้ได้มากที่สุด ถ้าเราจำเป็นต้องออกไปโดนฝุ่นลมแว่นที่เป็นแว่นที่ป้องกันได้ทั้งด้านข้างและก็ด้านหน้าอย่างดี เป็น protective glasses หรือแว่นกันแดด จึงเป็นเรื่องสำคัญและเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะ แต่ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าเลยค่ะ ไม่ที่ 3 คือการไม่ใจร้อน เรารู้อยู่แล้วว่า Relex Smile ในช่วงแรกนั้น ให้ความรู้สึกที่เป็นหมอกในการมองเล็กน้อย แล้วหมอกก็จะค่อยๆดีขึ้นภายในเวลา 4 วัน แล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ใจร้อนในการรอการมองเห็นในการทำ Relex Smile เด็ดขาดเลยนะคะ และข้อที่ 4 นะคะ ไม่ใช้ตาอย่างหนักจนเกินไป เราว่าโชคดีแล้วนะคะ ที่การทำ Relex Smile นั้นแผลเล็ก และทำให้เราสามารถใช้ตาได้ตั้งแต่วันแรก แต่นั่นแหละค่ะ เราห้ามหักโหมนะคะ จะต้องใช้แล้วก็พักเสมอนะ ยังแนะนำสูตร 30 30 30 อยู่ ก็คือว่าเราใช้ตาได้ทำงานได้ แต่ทุกครึ่งชั่วโมงต้องพักสัก 30 วินาที โดยการมองไกลไป 30 ฟุต หรือจะหลับตา หรือจะปลีกเวลานั้นมาหยอดน้ำตาเทียมก็ได้ และนี่คือ 4 สิ่งที่ควรจะเลี่ยงและไม่ทำภายใน 1 สัปดาห์หลังทำ Relex Smile ทำให้ได้กันนะคะ และเราอยู่ที่นี่ค่ะ ร้านหอมคาเฟ่ซอยนานาเยาวราช ขอขอบคุณร้านหอมคาเฟ่และน้องกาฟิลที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะคะ ลองมาเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้เมืองเปิดแล้ว เรามาช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจกัน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้อง stay safe และก็ยังตั้งการ์ดสูงกันอยู่นะคะ วันนี้หมอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ